นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวไปดู การแข่งขันเรือพายพระราชทาน ชิงถ้วยพระราชทานครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้เป็น เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เขื่อนอุบลรัตน์ ฝั่งอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ มาดู การเตรียมงานครับวันนี้ วันเริ่มต้นแล้วครับ บรรยากาศดีมากเลย วิวหลักล้าน เดี๋ยวเข้าไปอยู่นะค่ำๆน่าจะสวยกว่านี้นะครับ นี่ครับ สวยงามมาก สวยงามมากครับเป็น แหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับของอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูครับที่นี่หนองบัวลำพู บรรยากาศดีมากวันนี้ฝนหยุดแล้วครับ ฝนหยุดแล้วใครยังไม่มามานะครับพรุ่งนี้เริ่มแล้วงานเริ่มถึงวันที่19ตุลาคม2568ครับ การแข่งขันเรือพายพระราชทานชิงถ้วยพระราชทานครับ นี่ครับ อันนี้ซ้อมสนามจริงครับเนี่ย เป็นการซ้อมสนามจริงครับ คอยดูพรุ่งนี้จะขนาดไหนคอยมาดูกันนะครับ มาดูบรรยากาศโดยรวมครับ งานเริ่มแล้วครับ คนเยอะมากคนเยอะมาก บรรยากาศดีมากน่ามาเที่ยวครับ งานเริ่มแล้วครับ งานแข่งเรือพายชิงถ้วยพระราชทาน ถึงวันที่19ตุลาคม2568ครับที่นี่โนนสังครับ คนเยอะมาก มุมโดยรวมครับ ฝนน่าจะเลิกหยุดตกแล้วครับ สำหรับงานแข่งขัน เรือพายชิงถ้วยพระราชทาน วันที่ 14 ถึง 19 ตุลาคม 2568 ครับที่อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูครับงานเริ่มแล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ